ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีคหบดีชื่อว่านายจิต เขาเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางและมีน้ำใจเสมอ นายจิตเป็นเจ้าของร้านขายข้าวสารที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ทุกๆเช้า เขามักจะเปิดร้านตั้งแต่เช้าตรู่และต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น นอกจากจะขายข้าวสารแล้ว นายจิตยังมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เขามักจะนำข้าวสารไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลนในหมู่บ้านเสมอ ต่อมามีพ่อค้าผู้หนึ่งโลภมาก ต้องการทดสอบจิตคหบดีจึงกล่าวว่าท่านทำทานเพื่อหวังลาภผลใช่หรือไม่ แต่จิตคหบดีตอบว่าเราทำทานเพราะใจเป็นสุข มิได้หวังสิ่งใดตอบแทน พ่อค้ารู้สึกละอายและเกิดศรัทธาในความบริสุทธิ์ใจของเขา แสดงให้เห็นพ่อค้าผู้โลภมากกำลังตั้งคำถามกับจิตคหบดี ขณะที่เขายังคงสงบนิ่งและแบ่งปันอาหารให้ผู้ยากไร้ บรรยากาศในตลาดหมู่บ้านเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังสังเกตการณ์ วันหนึ่ง ขณะที่จิตคหบดีอยู่ในสวนมะม่วง พระภิกษุรูปหนึ่งเดินผ่านมาทางนั้น เขาเห็นพระภิกษุมีอาการอ่อนเพลียจึงนิมนต์ให้ฉันภัตตาหารที่บ้านของตน หลังจากฉันอาหารเสร็จจิตคหบดีนั่งพนมมือและกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า โปรดเมตตาแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระภิกษุจึงแสดงธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์ของทานศีลและภาวนาว่าเป็นหนทางไปสู่ความสุขที่แท้จริง จิตคหบดีฟังด้วยความเลื่อมใสและเกิดปิติยินดี เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะยึดมั่นในการทำความดีตลอดไป และขณะที่จิตคหบดียังคงทำความดีโดยไม่หวังผล เทวดาประจำสวนมะม่วงก็ปรากฏตัวขึ้น เปล่งแสงเรืองรองไปทั่วบริเวณ และกล่าวว่าเพราะเจ้ามีจิตใจเมตตาและให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทน เจ้าจะได้รับอานิสงส์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จิตคหบดีนั่งคุกเข่าพนมมือด้วยความเคารพ ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างมองดูด้วยความศรัทธาและชื่นชม